ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะ ในฐานะเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องก็ได้เว้ากันไป นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการมาเว้าสู่กันฟังนะคะสำหรับแอปเพนนะคะ หรือแม่เพชร ช่องเพชรแสงตะวัน Jo ทู นะคะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ผู้ทุกคนเด้อ ได้เคยได้เว้าถึงไว้นะคะว่าเรื่องราวของการเข้ามาเป็น เอ่อ ยูทูบเบอร์ ก็สิเว้าไป มื้อนี้ขอหยิบยกเรื่องยูทูบเบอร์ก่อนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเว้าเล่าเรื่อง แบบ ธรรมชาติ แบบ แม่เพชรอยากเว้าแม่เพชรอยากคุยให้ฟังแม่เพชรอยากเป็นกำลังใจ นะคะให้กับ ผู้ที่เข้ามาใหม่นะคะอาจจะเก่งกว่า หรืออาจจะมีดีกว่า แต่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการแบ่งปัน และเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ยังบ่ทันได้เริ่ม หรือผู้ที่กำลังอยากเฮ็ด ก็แล้วกันเนาะประมาณนั้น เรื่องราวของการมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องประวัติของแม่เพชรก็เว้าไปแล้วล่ะสำหรับคลิปที่แล้วคลิปคลิปที่ผ่านมา ก็ย้อนเบิ่งได้นะคะพี่น้องแม่เพชร เว้าเรื่องหยังแม่เพชรขอคุยแม่แม่เพชรขอพูดบ้างนะคะสำหรับคลิปนั้นนะคะเขาย้อนไปเบิ่งได้บ่ไกลนะคะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าว่าการมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะพี่น้องเฮาต้องรู้จักอิหยังแหน่สำหรับเรื่องราวของการเปิดช่อง ก็ไปเรียนรู้วิธีการเปิดช่องจากช่อง YouTube อื่นๆเพิ่นก็ลงไว้ให้อยู่ search เข้าไปเบิ่งเลยพี่น้อง บางคนอาจจะบ่เข้าใจคำว่า search พร้อมเด้ ก็เข้าไปเบิ่งมันจะมีบ่วงน้อยๆให้ค้นหาดอกพี่น้องคันเข้ามาใน YouTube ก็ค้นหาไปว่าวิธีการเปิดช่อง YouTube หรืออิหยังจั่งใดก็เข้าไปค้นเบิ่งเลย อยากรู้อิหยัง เพิ่นบอกเบิดพี่น้องซุมื้อนี้จักมันดีแรง ดีแรงตรงบ่กัก เออบ่มีการกัก บอกกันสุดๆบอกไปให้เบิดเพราะหยังเพราะว่าการที่บอก ก็เฮ็ดให้มีหลายคนประทับใจรู้เรื่องเข้าใจ เขาก็ฮักเออ ผู้ชมก็สิฮัก ผู้ชมก็สิอยากติดตามว่าเลามีดีอิหยังแหน่ เออเลาคือบอกเบิดดีแท้เห็นบ่คะไอ้เพชรเองก็ไปตามไปเบิ่งไปค้นหา ในเอ่อช่อง YouTube นั้นๆนะคะ เอาแต่ว่าเฮาสิพ้อช่องใดคันเบิ่งแล้วถือว่าเฮานำมาปรับเปลี่ยนได้ เฮาก็เอามาใช้เป็นตัวของเฮานี่คือแนวทาง นะคะพี่น้อง แนวทางที่เฮาสิค้นค้นหานะคะ ให้ไปซอกหาค้นหาใน ค้นหาได้เลยใน YouTube นั่นแหละ เป็นบ่วงน้อยๆดอกค้นหาไปเลยนะคะ พอค้นหาแล้วว่าจะเฮ็ดอีหยังล่ะอยากจะเปิดช่อง YouTube ก็ไปค้นหาวิธีเปิดช่อง YouTube แม่นบ่ล่ะคะพอเปิดช่อง YouTube แล้วก็ต้องไปเบิ่งเรียนรู้ว่าหลักการ หลักการกติกาเออกติกามีอีหยังแหน่เอาหลักๆง่ายๆนะคะเพิ่นบอกว่าสิต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน นะคะ หนึ่งพัน คน กับมีชั่วโมงในการเบิ่งของท่านผู้ชม เบิ่ง เอ่อเอิ้นว่าเบิ่งของเฮานี่แหมเบิ่งที่เฮาเปิดเฮาลงช่องเฮาลงวิดีโอไปแต่ละวิดีโอเนี่ย ลงบ่ต้องลงยาวเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดใหม่ๆเนี่ยลงไปโลด ลงหยังก็ลงไปซะก่อนให้มันรวมแล้วครบ สี่พัน ชั่วโมง พอถ้าครบ สี่พัน ชั่วโมงนั่นล่ะถือว่าเป็นการผ่านกฎ ผ่านกฎ YouTube แล้ว นะคะเพิ่นก็สิให้เฮาส่ง เพื่อขอเอิ้นว่าขออีหยังล่ะพี่น้องขอพินขอพิน นะก็สิได้พินมา รอให้ครบ หนึ่งพัน คน นะคะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าตอนนี้กติกาเป็นจั่งใดก็เสิร์ชเข้าไปเบิ่ง นะคะว่าจะได้ไลฟ์สดได้แบบใดยังไง แล้วเป็นหยังจั่งค่อยอยากไลฟ์สดบัดพี่น้อง เออ ไลฟ์สดได้แล้วมันก็เป็นการดีเลย ผู้ชม รู้จักเฮาหลายขึ้น เขาก็สิได้เขาเพิ่นก็สิได้พากันเข้ามากดติดตามให้เฮาหลายๆแต่เพิ่นเองก็ตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดมาก็ หนึ่งพันคน ก็ผ่านแต่เดือนแรกพู้นล่ะ นะเพราะว่า อันนี้เว้าเรื่องราวว่าแอดเพ็ญมาเฮ็ดรอบสองเดะ ผ่านแต่ที่แรกๆแล้ว สามารถไลฟ์สดได้ แต่ก็หยุดไป ตรงที่มีเวลารวมอยู่ที่พันกว่าคะแนน พันกว่าชั่วโมง มันก็บ่ผ่านเนาะสำหรับปีนั้นว่าต่อไป ก็เลยมาเฮ็ดใหม่ มีความรู้สึกว่าบ่อยากเฮ็ดแล้วล่ะที่แรก มาเฮ็ดใหม่ก็มาเริ่มต้นตามติดชีวิต สาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ย้อนให้ฟังจักหน่อย ก็ได้มาผ่านกฎ YouTube สี่พัน ชั่วโมงในเวลาอันรวดเร็ว ว่าแม่นบ่ฮอดเดือนหรอกอยู่หว่างเดือนหนึ่งนี่ล่ะนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้คนได้รู้จักช่องของเราเกิดขึ้น นะคะพี่น้องก็รู้สึกว่า อ่า หยับย่างมาได้จนฮอดซุมื้อนี้ล่ะนะคะก็ผ่านกฎผ่านหยังนะคะก็ถือว่าค่อยๆคืบค่อยๆคลาน ห่าลางคนก็อยากรู้เดะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง ว่าเขามาเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์ก็ถือว่าเป็นการแบ่งปัน การที่สิขึ้นไลฟ์สดได้เนี่ยก็เป็นการดีล่ะพี่น้องแต่ว่าก็จะบอกเตือนความระวัดระมัดระวังนิดหน่อย เพราะว่ามันก็มีหลากหลาย แต่ละวง เออ เฮาเว้าเรื่องหยังก็ได้เว้าเรื่องราวบ่แม่นแต่วงเด้พี่น้องแต่สำหรับไอ้เพ็ญ มาดูแลมาเว้าเรื่องราวของวงสาวน้อยแปลว่าเรื่องราวของหมอลำก็สิมีทั้งผู้มักหมอลำคนนั้นหมอลำคนนี้ อันนี้อันนั้นมันสิมีเด้ ทุกวงการพี่น้องอีหลีเออห่าลางคนก็อาจจะอยากมาเฮ็ดอาหาร เอออาจจะพาไปเที่ยว อาจจะพาไปกินไปซิมก็ แล้วแต่เด้พี่น้องตรงนั้นแล้วแต่สิเฮ็ด แต่ไอ้เพิ่นเองก็มีแนวมาแนะนำกันประมาณนี้ล่ะ ถ้าสิขึ้นไลฟ์สด ก็ต้องระมัดระวังเรื่องราวของคนมาป่วนมากวน มาพาเว้าเขวไป นะคะ เออก็สิเฮ็ดให้เราอารมณ์บ่ดีนั่นนี่ต้องซ้อมเดะแต่ว่าหลังมาไอ้เพิ่นบ่เฮ็ดบ่ได้ขึ้นไลฟ์แล้วนะเพราะว่าก็ถือว่าค่อยเป็นค่อยไปได้แน่แล้วอยากถ้ามื้อใดอยากไลฟ์ก็สิขึ้นไลฟ์ประมาณนั้นนะคะแต่ว่าถ้าขึ้นไลฟ์ก็ต้องมีหม้องที่ควรจะระมัดระวังอยู่นะคะจั่งใดก็ศึกษาซะก่อนศึกษาดีๆซะก่อนค่อยขึ้นไลฟ์ก็แล้วกัน ส่วนเรื่องราวของการเฮ็ดช่องเฮ็ดวิดีโอนะคะพี่น้องตอนนี้ก็ให้อยู่ที่แปดนาทีขึ้นนะคะให้แม่ก็ให้ไปจบที่แปดนาทีเพราะว่าหยังเพราะว่าก็สิเฮ็ดให้มีโอกาสได้เลือก ให้ เอ่อลงโฆษณาได้ในช่วงใดๆเราสามารถที่จะเลือกด้วยตัวเราเองได้ นะคะฝากไว้เท่านี้ซะก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะ ให้ตั้งอกตั้งใจนะคะพี่น้องแต่ว่าหาลางผู้ลางคนเพิ่นอาจสิได้หลายแล้วล่ะแต่เพิ่นเนี่ยถือว่า อยากจะมาแบ่งปันกันประมาณนี้นะคะถือว่าแม่เพชร อยากจะคุยด้วยบ้างก็แล้วกันนะคะขอบคุณสุขุสุขคนก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ